สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบสบอยนะครับจากช่อง แมงกาบี้ ฟิล์มนะครับเอาละครับเราก็มาต่อกันที่ อี พี ที่สอง นะครับตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพบรรยากาศกันนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับคนก็มากันเยอะเลยนะทุกคนนะครับนี่นะครับนี่คือโซนทางด้านหน้านะทุกท่านนะครับ ไป ผมก็ถ่ายคลิปไปด้วยนะครับ แล้วก็ไลฟ์ไปด้วยนะครับ สู้ๆแล้วทุกคนเนาะ นะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ เอฟ ซี ได้เห็นกันนะครับ มาครับเดี๋ยวเราจะพา เอฟ ซี นะไปยังจุดบริเวณที่ตลาดบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็จะพา เอฟ ซี ไปหลายๆจุดเนาะนะไปหลายๆจุดนะครับ ระหว่างที่รอน้องต้นข้าวก็อุ้ยอีกนานอะไลอันขึ้นสามทุ่มอะนะฮะขึ้นสามทุ่มนะฮะ เนี่ยครับเวทียังไม่มีอะไรเลยนะครับ ยังรอนักร้องอยู่นะครับยังไม่มีอะไรจริงๆนะ นะครับ ไปช่วงระหว่างนี้พา เอฟ ซี เที่ยวนะครับทุกคนพา เอฟ ซี เที่ยวครับผม โอเค อ่ะนะครับตอนนี้ล่าสุดนะครับพี่นาล่าสุดเป็นไงบ้าง ตอนนี้บรรยากาศเป็นไงบ้าง
โอเคมากเลย
วิวดีมาก
บรรยา
ไงต่อ
ฮะบรรยากาศดี
ยังไงต่อ บรรยากาศดีอ่ะพี่มนาบอกบรรยากาศดีนะครับ
ลมพัด คนเยอะมากเลยเห็นไหมเนี่ย
โอเค
คนเยอะมาก
คนเยอะมากเลยเนาะ
เออ
โอ้
เนี่ยเห็นไหมคนเยอะไหมเห็นไหม
เรารอน้องต้นข้าวอีกชั่วโมงกี่ชั่วโมง
อ่าอีกหลายชั่วโมง ตอนเนี้ยตอนเนี้ย
อืม
ดนตรีอะเริ่มเล่นสามทุ่ม
โอเคโอเค
บอกว่าจะให้ต้นข้าวขึ้นก่อนต้นข้าวเขาสอบ
อืมเอ่อสรุปน้องต้นข้าวไม่เล่นสี่ทุ่มเหรอ
ไม่รู้
สี่ทุ่มสี่ทุ่ม
แล้วแต่เขาจะขึ้น
อ๋อโอเคเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
สรุปเขาดนตรีเขาเล่นสามทุ่ม ก็หมายความว่าตอนนี้เขาคือเขาจะปล่อยให้อ่า เอฟ ซี เนี่ยออกเดินเที่ยวก่อน
นะได้
ให้ทุกคนออกเดิน
ดนตรีมันต้องเล่นสามทุ่ม
อืมอ่ะดนตรีเล่นสามทุ่มมาลองดูเนาะ
ครับผม
นะครับ
ครับผม
นะตอนนี้
ขอบคุณ power bank ใหม่นะครับของแมงกะบี้นะครับขอบคุณมากๆใช้งาน
ยังอยู่ไหมเนี่ยยังอยู่นะ <laughs> พี่บรรณาสมบุกสมบัติเหลือเกิน อะไรเนี่ย ไม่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 ไลฟ์เอาไลฟ์แล้วเนาะโอเคไม่ทำคลิปอะพี่บรรณา
ฮะ
ไม่เอาคลิปอะผมเอาคลิปอยู่เนี่ย
เพราะพี่จะเลิกทำคลิปแล้วพี่จะไลฟ์สดอย่างเดียว
เอาอะไรเนี่ยทราบกับผมแล้วเนี่ย อ่ะทุกคนครับนี่เป็นภาพบรรยากาศนะฮะ เราก็มาดูกันนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับผมตอนนี้มืดแล้ว นะครับมืดแล้วนะฮะ ครับผม ครับครับ
ดีครับสวัสดีครับ
ถั่วต้มถั่วต้ม
ถั่วต้มถั่วต้ม
<laughs> เอออันนี้ลุงชัยนะครับผม
ครับผม
ที่น้องพูดถึงบ่อยๆแต่ว่ามีมีสองคนเนาะ
นี่นะครับ ชายหนึ่งชายสองครับ
ชัยหนึ่งชัยสองอันนี้ชัยที่ไหนครับ
ชายท่ามะกาท่าเรือครับ
ชัยท่ามะกาท่าเรืออีกชัยหนึ่งเป็นชัยชลบุรี
ชลบุรีใช่ครับ
อืม
นี่ชายหนึ่งนะผมผมดูต้นข้าวตั้งแต่ยังใหม่ๆที่โรงพยาบาลพหลนะ
อ่ะ โอเคนี่ชัยหนึ่งนะครับ
ชายหนึ่งครับผม
อ่าชัยหนึ่งนะ
แฟนคลับรุ่นแรกเลยเนี่ย
รุ่นแรกเลยนะอ่ารุ่นเก่าไปเลย
รุ่นแรกแรกรุ่นเลยแหละรุ่นแรกเลย
เออนะครับรุ่นแรกเลยนะครับ
เห็นบ้านทำเสื้อตัวจริงให้น้องข้าวเห็นไหมเนี่ยเสื้อตัวจริงไงน่ะ
นะ ไหน เฮ้ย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 
เห็นไหม
เอาเลยเว้ยเสื้อตัวจริงเว้ยเฮ้ย อ่า
ดูเจ๊สวยเลยดูเจ๊สวย
ไหนอะ เฮ้ยเฮ้ยใช่ใช่ใช่นี่ตัวจริงตัวจริงทุกคนโอ้โหเสื้อสวยเสื้อสวย
จ้า เห็นยังเห็นยังเห็นยัง เห็นยังเห็นยัง
เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โหเสื้อสวยจริงๆอ่ะ
นะ แมงกะบี้เห็นยังเห็นยัง
ฮะเห็นแล้วเห็นแล้วเสื้อสวยเสื้อสวย เออ
ทำให้น้องโดยเฉพาะเลยเนี่ย
ฮะ
ทำทำให้น้องโดยเฉพาะเลย
ทำเพื่อน้องโดยเฉพาะ
เออ
อ่าโอเค อ่ะ รอรอสี่ทุ่มนะ
รอครับรอจนน้องเลิกอ่ะ
โอ้โหนั่งข้างหน้าสุดอิจฉาจังเลย
มาตั้งแต่บ่ายสามโมงแล้วครับถึงเนี่ย
เท่าไหร่นะ
ออกจากบ้านเที่ยงครึ่งถึงนี่บ่ายสามโมงให้ดูอ่ะ
ออกจากบ้านเที่ยงคืนถึงนี่บ่ายสามโมง
ใช่ครับ
อ๋อเอาจัดไป
ครับผม
อ่าสี่ทุ่ม
ถ้าไม่รักไม่มา
ครับผม
ฮะ
ถ้าไม่รักน้องไม่มา
ไม่รักไม่มาเนี่ย
ไม่รักไม่มา
ติดมาติดตามมาตลอดเลย
โอเคคลิปนี้
ครับผม
เราได้ดู
เยี่ยมยอดมาก
เราได้เห็นคุณปู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณปู่อยู่ไหน
อ่ะ
คุณปู่อยู่ไหนครับ
ปู่นั่นไงหลวงปู่ได้แล้วเมื่อกี้เขาเอาเหรียญมาให้เหรียญหนึ่ง
เอ้ายังไม่มาเหรอ
นะ
อ๋อโอเคยังไม่มายังไม่มา
อ๋อนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วสัมภาษณ์ได้เลย
อ่าโอเค
โปโป
มาแล้วมาแล้ว ปู่สวัสดีครับสวัสดีครับ
โปมาจากชุมพร
ปู่มาจากชุมพร โอ้โห เดี๋ยว
วันนี้ไม่ค่อยสบาย
ไม่ค่อยสบายอ่าเข้าใจเข้าใจอาศัยแมสไปไม่เป็นไร คุณปู่นี่อยู่ชุมพรเหรอครับ
ครับครับ
โอ้ถามหน่อยวันนี้นึกยังไงคือทำไมมาถึงที่เลย
อายุมากแล้วก็อยากเที่ยว
<laughs> เดี๋ยว คุณปู่บอกอายุมากอยากเที่ยวอ่ะ
อยากเที่ยว
บอกแล้วปู่แต่ไม่รักไม่มาหรอก
เออ ไม่รักไม่มานะเออ
ใช่ใช่ รักต้นข้าว
เพราะรักถึงมานะครับโอ้ยชื่นใจจังเลย
อ่า
เปล่าปู่ติดตามตลอดเลยคนนี้คอยคอยถาม
นะ ติดตามตลอด เออ
ว่าจะไปลงที่ไหนมั่งไปอำเภออะไรจังหวัดอะไรเนี่ย
เออเออเออใครเนาะใครเนาะอ๋อ จีโอ อ่าโอเค จีโอ ผมหน้าม้าผม อ่ะคุณปู่คุณปู่รอรอไหวไหมสี่ทุ่ม
อ่า
ไหวไหมสี่ทุ่ม
ไหว
ไหว อืม
มาแล้วต้องไหวอ่ะ
ไหว อ้าวต้องไหวนะ
ครับ
ขนาดคุณปู่ไม่ค่อยสบายยังมาไหวเลย นะครับ วันนี้สุดยอดนะมานั่งตรงหน้าสุดเลยนะ
ครับ
ถือว่าดีมากเลย
เออวาง
เห็นชัดๆวางแผนไว้แล้ว
วางแผนไว้แล้ว
อ๋อ
วางแผนไว้แล้วว่าต้องมานั่งข้างหน้า
เคยเห็นแต่ในจอมือถือกับจอทีวีวันนี้เจอ
เออใช่ไม่เหมือนกัน
ของจริง ไม่เหมือนกันแน่
อ่า
เอ๊ะน้องต้นข้าวจะรู้หรือเปล่า
ครับ
อ่าเดี๋ยวรอลุ้นนะครับว่าน้องต้นข้าวจะรู้ไหมว่าปู่มาจากชุมพรเลยนะเนี่ย
ครับ
นะครับ เออมาถึงสมุทรสาครเลย นะครับ
แม่บ้านแม่บ้าน
มาแล้วและเราก็ครบ มามานะครับ เราก็มากันครบนะฮะ เออ อ่ะวันนี้คุณปู่แน่นอนจริงๆนะครับ
ครับ
ยอมรับในหัวใจที่รักน้องต้นข้าวเหลือเกินคุณปู่สู้ๆนะทุกคน เนี่ยเก้าอี้โอ้ชอบเหลือเกินเก้าอี้เนี่ย
เออนี่แหละ
ฮะ ใครใครเป็นโชเฟอร์ใครเป็นโชเฟอร์
นี่ไง
ฮะ คุณปู่ขับรถ คุณปู่ยังขับไหวนะครับ
ครับไหว
โอ้คุณปู่นะขากลับยังไงเอ่อเบาๆหน่อยเด้อ
เออ
อ้าวคุณปู่ขับรถมาด้วย โอ้ อะไรจะเก่งปานนั้น
เขาขับไปได้ทั่วแหละไปถึงเชียงมุงเชียงใหม่เชียงรายไปหมดอ่ะ
โอ้ อ่ะนะครับเป็นกำลังใจให้คุณปู่นะครับวันนี้ได้ดูน้องต้นข้าวสมใจแล้ว
ค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไป
ค่อยๆไปนะ
เออครับ
โอ้อ่ะสมใจแล้ววันนี้ได้ดูน้องต้นข้าวนะครับ โอ้ โอ้
บอกต้นข้าวเลยนะบอกว่า
ฮะ
เอฟ ซี จากชุมพรนะปู่กับย่าบอกปู่ศักดิ์กับย่ามาศ
อ่า ปู่ศักดิ์
เอฟ ซี ปู่ศักดิ์ย่ามาศ
ย่า ปู่ศักดิ์ย่ามากจากชุมพร
จ้า
มารออยู่ข้างหน้านะ
จ้า
เอฟ ซี ช่วยไปสะกิดหน่อย <laughs> อ่ะ นะครับ เอา ซี อี โอ อยู่ไหน
อยู่นี้อยู่นี้
อยู่นี่อ่าโอเค ซี อี โอ อยู่ประจำข้างหน้า อ่าโอเค นะครับช่วงนี้ไม่รู้จะไปไหนฮะ ไหน
ผมไลฟ์ไม่ได้อ่ะ
ไหลได้ดิ เอ เอส ดิ เอ เอส เสาอยู่เนี่ยเขามาตั้งให้ เขาใช้ เอ เอส ครับ ถึงจะรอดกัน
ผมว่าเจ้าป้าเจ้าเขาเขาถ่ายถ่ายได้เลยผมถ่ายไม่ได้เลย
ใช้ เอ เอส เลยสลับซิมเลย สลับซิมด่วน
เขาไม่ได้ทูไง
โอ้ตายแล้วไปหาซื้อซิม เอ เอส ด่วนเลย ใช่วันนี้เอง ไม่ได้ไม่ได้วันแรกไม่มีไม่มี เอ เอส เลย วันนี้ผมเลยรอดไง เอ เอส อ่ะ อ่ะทุกคนครับ ใช่ทูรูทูรูนะครับใช้ทู อ่ะสวัสดีครับ อ่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับหน้างานนะทุกคนนะครับเดี๋ยวเราจะไปทั่วๆเลยตลาดเลยนะทุกคนเนาะช่วงระหว่างที่รอน้องต้นข้าวสุปยานะครับช่วงระหว่างที่รอเดี๋ยวไปทั่วๆไปเลยไปไปตลาดไปตรงนู้นตรงนี้บ้างเนาะนะครับ อี พี แรกเราก็ไปไหว้ อ่าข้างบนแล้วนะโอ้โหตรงนี้ ไอ้ย่ามุมนี้ อะไรกันเนี่ยทุกคน โหมุมนี้คนเต็มเลย นะฮะมุมนี้คนเต็มเลยนะครับ ทำไมคนเต็มขนาดนี้ เฮ้ยประวัติการเลยนะเนี่ยคนเยอะมากทุกคนคนเยอะมากครับ โห ดูสิครับทุกคน ประวัติการ อ้าวสวัสดีครับโอ้ยขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ให้เฮียหมูไปละ
โอเคขอบคุณมากนะที่สนับสนุนนะครับผม
อ่า
ไหน
เอาพวงมาลัยมาพวงมาลัยเดี๋ยวเดินตรงนี้ได้ไหม
อันนี้อะไร ได้ได้ได้นี่ช่องช่องเนี่ยเขาเผื่อให้เขาเผื่อให้
เหรอ
ใช่ใช่เขาเผื่อให้
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเลาะให้เอาพวงมาลัยมาให้น้องด้วย
อ๋อโอเคมีพวงอะไรให้น้องด้วยอันนี้อันนี้ของอะไรพวงอะไรนะ
ใช่นี่ไง ฮะ
อันนี้กล่องอะไร
กล่องพวงมาลัยนั่นแหละ
อ๋อโอเคกล่องพวงมาลัย
ใครจะกล้าถือมามันยาว
อ่าโอเคโอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก
เป็นตังค์
แมงกะบี้
ครับสวัสดีครับผม
มากี่คน
มาเอ่อกับพี่มนาด้วย
มานามาด้วยฮะ
มามาครับผม
ทั้งหมดมีกี่คนนะ
อะไรนะครับ
ทั้งหมดมากี่คน
YouTube เหรอ
ที่มาทีมเนี่ย
อ๋อผมมากับพี่ชัยอ่ามีมานาอยู่ตรงนี้
นี่ไงต้นข้าว
อ่า เอาโอ้ขอบคุณมากครับสาธุครับผม
แบ่งกัน
อันนี้ให้ให้หลวงปู่ลุงเหรอครับหลวงพ่อลุงหลวงปู่ลุงนะฮะโอ้สาธุนะครับ
รุ่นแรกของเจ้าวาดองค์ใหม่
มาเดี๋ยวให้พี่ชัยด้วยอ่ะพี่ชัยอ่ะทีมงานนะครับได้แล้วครับผม นะฮะ
เอาไว้
โอ้
ลุงลุง
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับป้าเดี๋ยวผมมอบให้พี่มนาก่อน นะฮะก่อนที่จะไปข้างนอก นะฮะให้พี่มนาครับถึงตัวก่อน นะครับขอบคุณมากครับโอ้ยอยู่ก็ได้พระมาหลวงปู่ลุงนะครับสุดยอดมาก นะพี่มนาโชคดีแล้ว บอกแล้วมากับแมกบี้โชคดี พี่มนาเจอ เอฟ ซี แล้วก็ เอฟ ซี ก็ให้ของดีมา นั่นก็คือหลวงปู่ลุงรับไว้ เราได้คนละองค์
นี่ไง
นี่ได้แล้ว เอารับไป
พี่จะไปแจก เอฟ ซี ต่อ
ฮะ
พี่จะไปแจก เอฟ ซี ต่อ
โอเคโอเคอ่ะส่งมอบแล้วนะส่งมอบแล้วนะครับไปแล้วครับผม ได้แล้วทุกคนส่งมอบส่งมอบ นะฮะ โอ้ยนะครับสุดยอดมากเลย เอฟ ซี น่ารักน่ารักครับ
ทีแรกลุงนี้เอาโต๊ะมาก็ดีเสียดาย
เอามาเลยโตนะ ฮะเขาเอามา
ไม่ทีแรกเขาถ่ายว่าเต็มแล้วไง
อ๋อครับครับครับโหตรงนี้ทำไมคนเต็มเลยเนี่ย นะฮะคนเต็มเลยทุกคนนะฮะ โอ้สุดยอด โอ้ ทำไมคนเยอะขนาดนี้ คนเยอะมาก โอ้ทุกคนครับคนเยอะมากครับ ย่า ไม่น่าเชื่อมุมนี้แบบสุดๆอะเนี่ย ขนาดมีไอ้นี่บังอะทุกคนคนยังเยอะ เออคนยังเยอะนะทุกคนคนครับ วันนี้บอกเลยงานงานช้างครับงานช้างคนเยอะมาก นะฮะ พาเดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปตลาดนะครับเนาะ ทุกท่านพาไปตลาดกันนะครับ โอ้เขาก็ปูเสื่อกันนี่ทุกคนอีกหน่อยก็คงจะอีกหน่อยคงจะเดินไม่ได้หรือเปล่า เพราะว่าเขาจับจองที่นั่งกันแล้วนะฮะ นี่ครับเขาจับจองที่นั่งกันแล้วนะครับทุกท่านนะครับ อ๋อเจอพี่ตั้มนะเดี๋ยวเอาไปให้พี่ตั้มหนึ่งองค์เนาะนะครับนะ สักครู่นะคนสักครู่นะครับ
สวัสดีครับแมงกะบี้เหรอครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้แล้วใครใครขึ้นขึ้นขึ้นก่อนเนี่ยไรอันหรือว่า
ฮะ ไรอันขึ้นก่อน
ขึ้นก่อนแล้วค่อยต้นข้าวใช่ไหม
ใช่ครับไรน้องต้องข้าวปิดท้ายเลย
โอ้ถึงสี่ทุ่มเลยนี่
เออ ใช่รอสี่ทุ่มเลย อ่ะทุกคนครับเดี๋ยวผมจะเอาเหรียญหลวงปู่ลุงไปให้อ่าพี่พี่ตั้มด้วยนะครับแบ่งกัน ไหนเนาะ ขอโทษนะครับ สวัสดีพี่ตั้ม วันนี้แมงกะบี้ก็ได้หลวงปู่ลุงแล้วก็ เอฟ ซี มาให้ผมก็
นะ
มาแบ่งปันพี่ครับ
โอ้ขอบคุณมากเลย
สาธุพี่เอาติดตัวไว้นะ
เออขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ แบ่งปันกันแบ่งปันกัน
น่ารักมากเลย
เพราะว่าอุ้ยหลวงปู่ลุงศักดิ์สิทธิ์
เหรอ
ใช่ครับเอาติดตัวไว้ตลอดนะพี่ เอาสาธุนะครับพี่ตั้มก็มาไลฟ์ด้วยครับผม ถึงถึงไหมพี่ตั้มขนาดนี้
กินข้าวยังฮะ
ถึงไหม
เนี่ยมันมัน
ไม่ไปแปลงหน้ากัน ไม่ไปข้างหน้ากัน
รอรอเต้นข้างหลัง
ฮะ อ๋อเหรอ พี่ตั้มไปไปแทรกข้างหน้าก็ได้นะ
ข้างหน้ามีตรงมีที่แรกเหรอ
ไอ้ตรงข้างหน้าเลยครับที่ YouTube ยืนกันอยู่ไปได้
เหรอ
เออ
ชัดไหมของเราชัดไหมข้างหน้า
ได้หมดของเราของเราเป็นสื่อเราได้
ไม่ใช่ว่าว่าว่าชัดไหม
ฮะ
ชัดไหมชัดไหม
ชัดใช้ เอ เอส นะ
เรียนชัดใช่ไหม
ชัดครับผม
อ๋อเราไปดูได้ใช่ไหม
ใช่ครับพี่พี่ตั้มไปข้างหน้าเลยเราเป็นสื่อไปหน้าเลย อ่ะเดี๋ยวบอกไปก่อน ไปทุกคนครับ เดี๋ยวพา เอฟ ซี ดูทั่วๆนะดูทั่วๆเลยว่าตอนนี้งานเป็นอย่างไรบ้างนะครับ พี่มานาเลิกทำคลิปซอยแล้วผมกลายเป็นคนทำคลิปแทน นะครับพาเที่ยวนะฮะ อันนี้คือด้านหลังนะด้านหลัง นี่นะครับ ด้านหลังด้านหลังนะทุกคน สุดยอดแล้ว สุดยอดไหมทุกคนอันนี้คือด้านหลังนะครับ เยอะอยู่นะ ไม่ใช่ไม่เยอะด้านหลังเยอะนะครับ เยอะนะทุกคนนะด้านหลังเยอะนะครับ โอ้ เยอะมากๆเลยแหละนะครับ รอไหวไหมน้องต้นข้าวขึ้นสี่ทุ่มนะขึ้นสี่ทุ่มนะ รอกันไหวไหมจ๊ะ นะครับรอกันให้ไหวนะ รักน้องต้นข้าวจริงรอกันได้นะครับ อย่าเพิ่งหลับกันนะแม่พ่อแม่แม่ อย่าเพิ่งหลับกันนะต้นข้าวขึ้นสี่ทุ่มนะครับรอกันให้ได้นะ นะครับรอนะ ไลอ้านขึ้นก่อนน้องต้นข้าวขึ้นที่หลังนะครับ ขอ เอฟ ซี ได้รอน้องต้นข้าวด้วยครับผมรอกันเด้อ อ่ะรอกันรอกันนะครับ อ่ะช่วงระหว่างนี้แมงกะบี้จะพา เอฟ ซี ไปเที่ยวตลาดนะครับโอเคไหม มานะไปเที่ยวตลาดกัน นะครับ รึบ โห เยอะแยะเยอะแยะเลยนะฮะ เดี๋ยวก่อนไปเที่ยวดูให้ทั่วๆก่อน พาไปดูทั่วๆก่อนนะครับเห็นไหมทั่วยังทั่วยัง นะครับทั่วไหม เดี๋ยวเปลี่ยน power bank แป๊บอ่า อันนี้เป็นห้องน้ำนะทุกคนห้องน้ำอยู่ใกล้มากครับห้องน้ำไม่เสียตังค์ห้องน้ำเข้าได้ฟรี นะครับเข้าได้ฟรีนะครับ เอาละครับนี่คือบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปตลาดทีเดียวเนาะ นะครับ พาดูทั่วๆก่อน ให้ดูทั่วๆกันนะครับทุกคนนะครับ เออ นี่ อันนี้หลังสุดนะ นะครับจุดบริเวณนี้เป็นจุดบริเวณหลังสุดนะครับทุกท่านนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์ไปนะครับใครมาไม่ได้ก็ดูทางหน้าจอเอา นะครับ เดี๋ยวพาทัวร์ครับ นะพาทัวร์แน่นอนมาดูบรรยากาศนะครับว่าใครเป็นอะไรยังไงอยู่ตรงไหนบ้างนะฮะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เห็นไหมนั่งตรงนี้เห็นไหม พอเห็นอยู่เนาะ
เห็นครับเห็นครับ
ฮะ
เห็นเห็นเห็น
เห็นนะ
สบายสบาย
โอ้ดีเลยเดี๋ยวอยู่ที่ไหนกันครับ
ก็มากา
ท่ามากาอ้าว เอฟ ซี การมาถึงนี่เลยเหรอ
การไปทุกที่
เอาไปทุกที่เอาก็เพิ่งรู้เหมือนกันอีก
บ้านเดียวกับน้องต้นข้าวแต่คนละ
โอ้ย
ติดตามแมงกะบี้อยู่
อำเภอ
เอาแล้วเราเจอคอเดียวกัน
ติดตามแมงกะบี้อยู่
เอาขอบคุณมากนะ เอฟ ซี ท่ามากาทุกคนกาญจนบุรีนะ นะครับ เอฟ ซี จากกาญจนบุรี สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ทักทายทักทาย อ่าน้องต้นข้าวขึ้นสี่ทุ่มรอไหวไหม
ไหว
ไหว
อ้าวไหวนะ อ้าวไหว
มาเพราะน้องต้นข้าวก็ต้องรอไหวอยู่แล้ว
แล้วอีก หา ทำไมนะ
ว่ามาเพราะน้องต้นข้าวต้องอยู่ไหวอยู่แล้ว
มาเพราะน้องต้นข้าวโอเคเลยโอ้ถูกใจ นะฮะ เอาทุกคนปรบมือให้หน่อยเร็วนะครับผมเย้ นี่ ดีมากเลยมาเพราะน้องต้นข้าว เพราะเราคือหัวใจเดียวกันคือน้องต้นข้าว อ่าโอเคช่วงนี้แมงกะบี้ทำคะแนนก่อน <laughs> ครับผมสวัสดีสวัสดี
สวัสดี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 
อ่าทักทายทักทาย
ทักทายกันทักทายกัน
อยู่อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
พี่อยู่กรุงเทพ
อ่าเขตไหนครับ
ตลาดถูก
ตลาดภูตลาดภูอ๋ออยู่ในเมืองเลยอ่าโอเค
เอาก็ ตอนนั้นก็ไปเจอกันที่วัดไผ่บัวเอ้ยวัดไผ่วัดไผ่เหลืองไงโน่นน่ะลูกสาวเดี๋ยวลูกสาวจะถ่ายรูป
วัดไผ่เหลือง อ๋อ อ๋อ
ทำไมไม่เอาลงให้พี่อ่ะ
อันไหน
ที่ถ่ายที่วัดไผ่เหลืองไม่เห็นเอาลงเลย
มันมีเยอะนะ
เหรอ
ผมถ่ายหลายคนมากแล้วบางทีผมลงไม่ทัน
อ๋อ
ทำคนเดียวด้วย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลูกสาวถ่ายถ่ายกับแม่
อืม ได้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 
โป้โป้ถ่ายรูปกับพี่แมงก็พี่
มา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  อ่ะโอเค อ่าขอบคุณครับผมอ่า ฮะ อันนี้ฮะ
แม่เป็นไงแม่สบาย
แม่สบายดีรอบนี้ไม่ได้ป่วย
แล้วแล้วแล้วมงเสร็จแล้ว
อันไหนนะเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เออ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ป้าพรรัตน์ ดูทุกวันเลยตามหาอยู่เนี่ย
ฮะ อ๋อตามหาผมเหรอ
โอ้ย
ผมคิดว่าน้องต้นข้าวตามหาผมคนเดียว
ไม่แล้วเมื่อคืนนี่เป็นยังไงล่ะให้เขาทิ้งได้
ฮะ
โอ้โห พี่
<laughs> ไม่ไม่คือเขาเราเข้าใจเขาเพราะว่าเขาเขาต้องรีบไปดูน้อง
ใช่ใช่ พี่พี่ก็นั่งดูกับลูกสาว
อ่า อืม
ลูกสาวว่าไงแม่หนูสงสารพี่แมงกะบี้จังเลย
ฮะ
แล้วถ่ายหน่อย
มามามา
จะไปหาแม่จะไอเนี่ย
ที่ใครหาใคร
จะไปอะไรสกลนครนะแม่จะ
อ๋อรักต่างวัยเหรอ
เมื่อไหร่จะไปอ่ะ
เอา ไม่ไม่ได้ไปแล้วเขาเลิกลากันไปหมดแล้ว
เหรอ
อืมก็
ถ่ายยังไงอ่ะ
เอานี่ไงเนี่ย
ให้ใครถ่ายให้ล่ะ
ให้ใครถ่ายให้ใครถ่าย
โอ้โหป้ามาอุตส่าห์มาจากพิโลกอะเนี่ย
เอาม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 า ฮะ
ไปพิโลกมาแล้วก็นั่งรถมาพี่สาวไปรับอยู่ดอนเมือง
ไปพี่โลกมา อ่ามามามาถ่ายมามาถ่ายรูปกัน อ่า เอฟ ซี รอถ่ายรูปทุกคนนะ
อันนี้อ่ะ
น่ารักน่ารักนะถ่ายรูปกันนะครับ เจอไหมครับเจอกล้องถ่ายรูปไหมเอาใจช่วยคุณแม่หน่อย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
มามาเอามุมไหนมุมไหน ได้ไหมมุมนี้ได้ไหม
มุมนี้แหละมุมนี้แหละ
อ่า
เมื่อวาน
ป้าใกล้ๆหน่อยใกล้ๆแมงหน่อย
มุมนี้นะ โอเค
โอ้ยดีใจจังเลยลูกเอ้ยเนี่ย
อืม
รูปหนึ่งรูปหนึ่งป้าชูนิ้วหน่อยป้าชูนิ้วหน่อย
นิ้วหน่อย ไงดีเนี่ย
โอ้ยรัวๆเลย
อ่ารัวๆเลยอ้าว
โอ้ยดีจังเลยอยากเจอนานแล้วเนี่ยเพราะตอนนั้นตอนนั้นที่แมงกะบี้จะขายที่
อ่า อ๋ออยากเจออยากเจอ อ่า
จะขายที่แล้วนี้ป้าก็นั่นไปอ่ะที่ว่าจะขายที่เราก็เลยไม่ได้ติดต่อแต่ป้าดูตลอดเนี่ยป้าบอก
อ่าอ่า โอ้ขอบคุณมาก
บอกพี่สาว
อุตส่าห์ตามมาดูถึงน้องต้นข้าว
ไปพี่โลกมาห้าวันตอนนี้พอรู้ว่ามาวัน
อืม
ฝั่งไหนฝั่งไหน
นี้ไง
อะไรนะ
ฝั่งไหนฝั่งไหนแฟนคลับน้องต้นข้าว
เราก็ดูไม่ออกเลย
เขาอยู่เขาอยู่เขาอยู่ฝั่งเดียวกัน
เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวผมไปข้างหน้าก่อนนะอ่าไปข้างหน้าก่อนเอ้าทักทายคุย คุยกับแฟนคลับนะครับนะ เจอแฟนคลับก็ทักทายแล้วเราอะ อันนั้นอะไรอะ เขาเขาเขาถ่ายอะไรกัน อันนี้ใคร อันนี้ใครฮะอะไรนะ อันนี้คือกลุ่มไหน ฮะ อ๋อเอาแฟนคลับไลอ้อนนะทุกคนอ่าแฟนคลับไลอ้อนนะฮะ อ่ะนะครับ อู้นะครับจัดไปจัดไป <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ เก็บเก็บบรรยากาศเก็บบรรยากาศนะครับเอาแฟนคลับไลอ้อนก็ อ่ามีมาลัยให้ด้วยนะครับนะฮะอ้าวสุดยอดเลยนะเอาแฟนคลับไลอ้อนแฟนคลับน้องต้นข้าวนะครับผมวันนี้ทั้งสองแฟนคลับได้มาเจอกัน นะครับได้มาเจอกันนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวพาไปตลาด ไปครับพาไปตลาด ตลาดตลาดตลาดนะครับ อืม โอเค อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงผมผมโหลดคลิปแป๊บนึงทุกคนมันมันมันเยอะแล้ว ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ